สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกมใหม่นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลยนะครับใน iOS นะครับผม เป็นเกม Dragonball นะครับผม ลิขสิทธิ์แท้นะ ชื่อว่าเกม Fighter GT นะครับผม ซึ่งเป็นคล้ายๆเกมอ่า อาร์ พี พี อาร์ พี จี Turn Based นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเรา วันนี้จะไปแนะนำเกมเบื้องต้นกันก่อนนะครับผม ก็จะมี ด้านบนจะมีการเติมเงินนะครับผม หน้าตาเกมจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆนะครับผม เนี่ย รับรางวัลสำหรับทีมที่มีเลเวลถึง ยี่สิบ อะไรเงี้ยก็กดรับได้ ผมยังไม่ถึงเนาะ ผมเพิ่งเล่นเพิ่งเข้ามาเล่นเองนะ แล้วก็มี ซี จี ซี พี Boost อะไรเนี่ย ส่วนลด Go Fund Server Benefit อะไรต่างๆนี้มากมายนะครับผม สามารถมารับได้ นะ แล้วก็มี นี่นักรบใหม่ก็จะเป็นกิจกรรมรับ Final Freezer นะครับ ฮีโร่ระดับ เอส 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 นะครับผม ก็น่าจะเป็นการเติมเงินนะ เนี่ยเติมเท่าไหร่ ห้าสิบเก้า ประมาณ ห้าสิบเก้า เหรียญนะครับ จะได้ฟีจะได้เศษฟรีเซอร์ จะได้ตัวฟรีเซอร์หนึ่งตัว แล้วก็ถ้าเติมมากกว่านั้นก็จะได้เป็นเศษเพื่อมาอัพ ในการปลุกตื่นหรือว่า Evolution ต่อไป ส่วนนี้เป็น เจ็ด day นะครับ สามารถมารับ อ่า อีเวนต์ ถ้าเกิดทำสำเร็จแล้วนะครับ ในแต่ละวันก็มารับได้นะครับผม แล้วก็ จะมี เป็นวงล้อโชคนะครับ สามารถมาหมุนเพื่อรับของรางวัลได้ตรงนี้ อันนี้ผมยังไม่มีเนาะ แล้วก็ แปด วันล็อกอินนะครับผม สามารถมารับได้ที่ รางวัลต่างๆที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ วันที่สองจะได้รับผู้เฒ่าเต่า วันที่สามได้ทั้งนะครับ เติมเงินเติมรหัสตรงนี้นะครับผม ทางมุมขวาบน แล้วก็ มีโหมดต่างๆมากมายเลยครับผม นะ จะเปิดตามเลเวลต่างๆนะครับ เนี่ย เลเวล สี่ จะเปิดเลเวล ห้าสิบสอง อันนี้ปลดล็อกของทีมน่าจะเป็นคล้ายๆกิลหรือเปล่า เลเวล สิบแปด อันนี้ปลดล็อก อ่า เลเวล สิบ นะครับ มีโหมดร้านค้า ร้านค้าปลด ปลดล็อก เลเวล สิบเอ็ด นะครับ เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นมีเพื่อนนะครับ เนี่ย ผมก็ add เพื่อนไปหลายคนละ add อัตโนมัติไปนะ แล้วก็จะมีขอพร ขอพรคล้ายๆเปิดกาชานั่นแหละ มีทั้ง ทั้งสองแบบนะครับ มีเปิดแบบ เชนลอนนะครับ เชนลอนกิฟบ็อกนะครับ เป็น ผู้เฒ่า เป็นเทพเจ้ามังกรปกตินะครับ แล้วก็ โพลุนก้านะครับ โพลุนก้ากิฟบ็อก อันนี้จะมีสิทธิ์ได้ตัวเทพๆที่มากกว่านั่นเอง เป็นกาชาเทพอะทางขวานะเนี่ย โพลุนก้ากิฟบ็อกนะครับ สามารถมาเปิดกาชาได้ที่ตรงนี้ แล้วก็สำหรับคู่หู คู่หูนี่ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจ นะครับ อาจจะมาปลดล็อก คู่หูเนี่ย ยาจิโรเบ้ มิสเตอร์ซาตาน เจ้าสื่ออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวเราได้ อีเมล นี่ ทางด้านขวา พอกดลงมาทางนี้ก็จะมีเนี่ยนักรบ ก็จะดูนักรบของเราได้นะครับ นี่ ดูได้นะครับเนี่ย กดเข้าไปดูได้หรือเปล่า อืม กดเข้าไปดูไม่ได้นะ ว่า ว่ารายละเอียดตัวละครเป็นยังไง แต่ว่าเราพอเห็นภาพเห็นชื่อกันละ นี่ก็จะมีผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเตา นะ ก็คือฮีโร่ก็จะจัดหมวดหมู่ต่างๆ มีตัวแท้ง นี่คือตัวแท้ง มีกินิว รีคูม บาต้า จีซู กุนโด อะไรพวกนี้นะ นี่ตัว Attack ก็จะมีหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบหก นะครับ อะไรพวกนี้ แล้วก็เดฟนะครับ เดฟก็จะมีพวกผู้เฒ่าเต่า มีโกคู มีคุคุลิน หยำฉา แล้วก็เมด นี่ เมด เบสิกเมด เป็นพลังเวท มีบูรุม่า อะไรพวกนี้นะ สามารถดูได้เนี่ย ตอนนี้ผมก็ ไอเกมมันแจกนี่มา แจกซุนโกคูมาพระเอก แล้วก็คุคุลิน เพื่อนของพระเอกนะครับ เพื่อนของโงคู พิโกโลนะครับ แล้วก็ ทรัง นี่ แจกมาทั้งหมดสี่ตัว เบื้องต้นกันก่อน ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋า นี่ เก็บ อ่า อุปกรณ์ต่างๆ พวกหินวิญญาณ อะไรต่างๆเนี่ย หีบสมบัตินะครับผม นี่โทฟี่ แล้วก็อีเวนต์ประจำวันนะครับ นี่สามารถมากดรับ ถ้าเกิดเราสำเร็จแล้วเนี่ย อ่า มากดรับตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็ ranking ranking จะเป็นข้อมูล อ่า ในเซิร์ฟเวอร์ของแต่ละคน ของเราเนี่ยว่าใครอยู่อันดับหนึ่งอะไรยังไงนะ พลัง นี่ชื่อจีเลนครับ อยู่อันดับหนึ่งเลย เลเวลสามสิบสอง เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ดูนะครับผมเนี่ย ไปที่ซ้ายมือนะครับผม ผจญภัยเห็นป่ะ นี่เป็นไงล่ะ โคตรเท่เลยว่ะ chapter ที่หนึ่งนะครับ ต้นกำเนิดผมเล่นไปได้มาเก้าดาวละ นะครับ ก็คือเล่น เล่นตามที่เกมมันสอนนั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ นี่ เล่นไปทั้งหมดสามด่านนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ ด่านปกติด่านที่เจ็ด นะครับผม chapter ที่หนึ่ง บอสเป็นทางจีจี้วะ <laughs> โอ้โห เจอพันละเมียครับ ลุยเดี๋ยวครับ นี่เอาทั้งลงทีมด้วย เอ้ยไม่ไม่ใช่ทั้ง โกฮัง โกฮังเด็ก โกฮังเด็ก มาดิครับ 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 โอ้โห เป็นไงล่ะ คูริลิน กงจักรสังหาร นี่ victory ครับผม ก็ได้เป็น อี เอ็กซ์ พี มาแล้วก็เป็น เหรียญ Z นะครับ เงินนั่นแหละ นี่ดูข้อมูลได้นี่ว่า ดี เอ็ม จี damage ของพวกเราเนี่ย ใครทำไปมากที่สุด เป็นคูคูลินนะ คูริลินทำไป สี่พันห้าร้อย เลยนะ คนเดียวเลยครับ ด้วนๆเลย ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วข้างล่างนี้ถ้าเกิดดาวเราครบกำหนดนะครับ สามารถมาเปิดหีบตรงนี้ได้ นี่กดเปิดไปเลย ได้มาเป็นน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ สามารถเอาไปเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับฮีโร่นะครับ นี่ด่านที่แปดเป็นโกฮังนะครับผม บอสเป็นโกฮัง อันนี้เบื้องต้นกันก่อน chapter แรกเท่านั้นเป็นการเริ่มต้น การผจญภัยของ เอ่อ ทีม Z นะครับ ข้างล่างนี้ก็นี่ฮะ กดความเร็วได้นะครับผม เป็นคูณหนึ่งคูณสอง หรือว่าเราจะต่อสู้เองก็ได้นะ นี่เราจะกดต่อสู้เองก็ได้ นี่ผมยิงไป เห็นป่ะ กดข้างล่างนี้นะ พอมันมีแสงแสง มีแสงขึ้นเนี่ย ได้ได้สองดาวว่ะ เพราะว่าโกฮัง โกฮังด้องนะ เดี๋ยวเราไปอัพโกฮังกันนิดนึงก่อน เอ่อ มาที่นักรบนะครับ โกฮัง อีโวออยมันไม่ได้ อัปเกรด อัปเกรด นี่ อัปเกรด อัปเกรด นี่มากดอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ อัปเกรดทั้งหมดไปเลย แล้วก็ พัฒนายังไม่ได้ น้ำยาศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนี่เอามาอัพให้โกฮังได้ เลเวลเก้าโกฮังเลเวลเก้า เอาสักเลเวลสิบห้าเป็นไง สิบสามตันที่สิบสามนะครับ อัปเดตขั้นสูงได้ไหม ต้องการความต้องการไม่เจอวิวัฒนาการ การเคลื่อนไหวทั้งหมดไปยังระดับถัดไป นี่อัพเลยอัพเลย อัพรัวๆเลยครับ ได้ยัง ยังไม่ได้เหรอ น่าจะมาพัฒนาตรงนี้หรือเปล่า นี่นะ ต้องไปเคลียร์ดงเคลียร์ด่านกันก่อนนะครับ โอเค เพิ่มดาวได้ไหม ไม่พออีก เพิ่ม skill ได้นะเนี่ย มากดตรง skill นี่ครับ สามารถมาเพิ่ม skill ให้กับโกฮังได้ อ่ะ ผมเพิ่มไปนิดนึงแล้วกัน นี่นะครับ คุณสมบัตินะครับ ทำ damage แถวหลังว่ะ อืม ก็ใช้ได้อยู่นะ โกคู มาอัพกันหน่อยไหม นี่ อัปเกรดกันไป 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 เพิ่ม เพิ่ม นี่ เพิ่ม เพิ่มเลเวลให้กับโกคูด้วย อัพเลยครับ อัพรัวๆเลยครับ อืม ด่านหน้าต้องแข็งไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาอะไรให้กันมากมาย ไปลุยด่านเดิมก่อน ตะกี้มันยังไม่ได้สามดาวไง เอาสามดาวก่อน เราอัพโกฮังมาละ โกฮังเรายืนได้แน่นอน ลุยเลย คุณแม่จีจี้ โกฮังบอกคุณแม่ คุณแม่ดุกับการสอนการบ้านหนูมากเกินไป เออ สามดาวแล้วครับ โอเค บอสเป็นโกคูนะ นี่มีพวกบูมา มีเบจิต้าด้วยว่ะ ลุยดิ นี่ skill โกคูรู้สึกว่าทำ damage เป็นหมูแล้วก็เพิ่มเลือดให้ศัตรูหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เห็นปะมันเพิ่มเลือดให้กับ เพิ่มเลือดให้กับเพื่อนทั้งหมด เพิ่มเลือดให้ศัตรูอะไรวะ เพิ่มเลือดให้พวกเราทั้งหมดอะแหละ เจอกับ คูริลินครับ ซี พี ของทีมเราตอนนี้หมื่นหนึ่งนะ ก็ถือว่ายังเด็กน้อยอยู่ ยิงเข้าไป นี่ไงล่ะ คลื่นเต่า หรือว่าเป็นไอ้นี่วะ มันน่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่าปะ บอลเกงกิมากกว่ามั้ง ถ้ามันเหมือนบอลเกงกิซะมากกว่า รับนี่ไปครับ นี่ รับหีไป เป็นคูริลินอีกแล้วครับ เทนชินฮังเหรอ เทนชินฮังก็ต้องหลีกไปว่ะ ขอโทษ พลัง นี่ โอ้โห ทีเดียวครับ หายไปเลยครับผม บอลเกงกิของโกคู ให้มันรู้มา ให้มันรู้ซะบ้าง บอสคือโกฮัง เนี่ยครับ เป็นแนว turn-based ไปเรื่อยๆนะ นี่ โอ้โห <laughs> มันแรงจริงเว้ย ไอ้บอลเกงกิของโกคูเนี่ย ทีเดียวหายเลยครับ นี่ ลุยดิ รออะไรอ่ะ นี่ล่ะ เพิ่มเลือดด้วย โจมตีใส่ศัตรูแล้วเพิ่มเลือดให้พวกเราด้วย นี่เป็นไง นี่ใสๆว่ะ บอสเป็นเบจิต้าครับ อะไรเนี่ย นับปะบ้าจริง เขาไม่สามารถต่อสู้ได้ ออกเขา ออกมาจากโลกเร็ว เบจิต้า ช่วยฉันด้วย ขอโทษนะเบจิต้า เออ อย่าทำอย่างนั้น โดยรอยยิ้มบนใบหน้าของเบจิต้า คว้ามือของนัมบะไว้ ต่อหน้าทุกคน เขาโยนนัมบะขึ้นท้องฟ้า ทำไมทำแบบนี้ล่ะเจจิต้า แกไม่จำเป็นไปอีกเดี๋ยวต่อไปแล้ว ลงนรกไปซะ พลังอะไรกันนี่ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ อืม เขาฆ่าพวกพ้องตัวเอง ไอหมอนี่มันเก่งกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ <laughs> นี่แหละคือเกียรติของคาวไซย่าจะบอกให้ <laughs> นั้นมาจัดการมันไปดีกว่า ก็คือในอนิเมะก็คือไอ้นัมบะเนี่ยแหละโดนเวจิต้าจัดการนะครับ ฆ่าพวกเดียวกันเองเนี่ยแหละเวจิต้า ช่วงนั้นเวจิต้ามันยังโหดเหี้ยมอำมหิตอยู่ นี่ นี่เจอพระเอกก็ต้องด้อง รู้จักพลังของพระเอกหรือหรือเปล่าล่ะ อืม chapter หนึ่งเคลียร์เป็นที่เรียบร้อย นี่ให้ เก็บ เก็บหมดเลย chapter สองจะเป็นด่านหยุดเวลานะครับผม จะเจอกับ พวกไหนวะเนี่ย ไม่คุ้นเลยว่ะ น่าจะเป็นทหารของสาวไซย่าหรือเปล่า หรือว่าเป็นทหารของฟิเซอร์วะ ไม่แน่ใจ โอเค เนี่ยมีโหมดทั้ง ทั้ง ทั้ง normal นะครับ elite แล้วก็ legend นะ เล่นกันได้ยาวๆบอกเลย นะครับ เนี่ยพอเนี่ยพอเราเล่นเสร็จแล้วก็มารับของรางวัลเนี่ยด่านปกติ อ่า ได้เพชรนะครับ ได้น้ำยามา น้ำยาพิเศษมาในการอัพ อัพ อี เอ็กซ์ พี ให้กับตัวละครเนี่ย อีเวนต์ประจำวัน อ่ะ กดรับไป เห็นไหม เลเวลเก้าแล้ว สวยงาม ก็เกมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมีเนี่ย กิจกรรมต่างๆที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ฟังก์ชันต่างๆอีกมากมาย นะ อาจจะมีการเล่นสู้ พี วี พี ข้ามเซิร์ฟอะไรก็ว่ากันไป นะครับผม ก็ นี่แหละครับ เกมใหม่นะครับ มาใหม่เป็นเกม Dragonball มือถือ โหลดฟรีใน iOS นะครับ สำหรับ Android ที่ผมไม่แน่ใจนะ ไปลองดูที่ App Store Store กันได้นะครับ แต่ Android เนี่ยมีแน่นอน นะครับผม ลองโหลดมาเล่นกันครับ ภาพสวยนะครับ เล่นสนุกนะครับ แฟนๆ Dragonball ก็น่าจะชื่นชอบกันอย่างแน่นอนนะครับผม ยังไงก็ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับ อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนนะครับ ช่องนี้ เป็นช่องเล็กๆนะจ๊ะ ก็ยังไง คลิปหน้านะครับ มาลุย chapter ที่สอง แล้วก็อาจจะ ทำการสู้ พี วี พี ข้ามเซิร์ฟกันเลยทีเดียว ยังไงคลิปนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ